สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาแนะนำ7วิธีหาเงินออนไลน์ 7 วิธีหนึ่งคือ การเป็น content creator ค่ะ หรือว่านักผลิตสื่อ นักผลิตสื่อก็พูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายเลยนะคะ ก็คือเป็นยูทูบเบอร์นะคะทำ YouTube ทำ TikTok นะคะทำคอนเทนต์ลงบน โซเชียลมีเดียทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วมันจะสร้างรายได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็อย่างที่ โฟเคยทำให้ดูเนาะว่ารายได้ที่มันจะเข้ามานะคะ จากการเป็น creator นะคะ content creator นี่ก็คือ สร้างรายได้จากการเป็น influencer นะคะ influencer คือพอเรามีผู้ติดตามนะคะเพจเราเป็นที่รู้จักหรือว่าช่อง YouTube ของเราเป็นที่รู้จักแล้วเนี่ยก็จะ สามารถรับงานเป็น รีวิวสินค้านะคะสามารถรีวิวสินค้าได้นะคะหรือว่ามีคนมาติดต่อเรานะคะ ให้ tie-in สินค้าให้นะคะก็เป็นการ รีวิวสินค้านะคะแล้วก็รายได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือรายได้จากตัวแพลตฟอร์มนั่นเองคือรายได้จาก YouTube นะคะเพราะว่าเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอนะคะลงคอนเทนต์นะคะให้ความรู้หรือว่าให้ความบันเทิงอะไรต่างๆนะคะ ก็เราจะมีรายได้จากการที่ช่องของเรามีโฆษณาเข้ามานะคะก็การคิดรายได้มันก็จะขึ้นอยู่กับยอดวิวนะคะแล้วก็ ว่าคลิปวิดีโอของเรานะคะมีคนดูเท่าไหร่อะไรยังไงก็คือเขาจะคิดนะคะ รายได้ให้เรานะคะจาก โฆษณานะคะของช่อง YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ สร้างรายได้ จากการขายของออนไลน์ก็คือการเป็น content creator เนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับที่เขาเรียกว่าการสร้างตัวตนเนาะสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็ จากนั้นเนี่ยนะคะพอเราเป็นที่รู้จักแล้วเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะแบบต่อยอดในการขายของออนไลน์ได้หรือว่าทำธุรกิจอื่นๆต่อไปได้จากการผลิตสื่อนะคะ ก็อันนี้เป็นวิธีแรกนะคะคือการเป็น content creator นั่นเองนะคะ2ก็คือการทำ บล็อกเกอร์นะคะหรือว่าการเขียนบล็อกนะคะเขียนบล็อกเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเราต้องถ้าคนที่ไม่รู้จัก บล็อกนะคะก็ลองไป search ดูนะคะหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตเนาะ ตามเว็บต่างๆนะคะว่าการเขียนบล็อกนะคะหารายได้จากการเขียนบล็อกคืออะไรนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะใครที่แบบว่า ไม่ชอบออกสื่อนะคะก็สามารถที่จะเขียนบล็อกได้นะคะการเขียนบล็อกรายได้มันก็จะมาจากการขายพื้นที่โฆษณานะคะเวลาที่เราเขียนบทความนะคะเขียน ความรู้ต่างๆที่เรามีเนี่ยลงไปนะคะก็พอมีคนเข้ามาอ่านบล็อกเราเป็นที่รู้จักก็จะมีคนมาขอติดต่อนะคะลงโฆษณานะคะกับบล็อกของเรานะคะบล็อกมันก็เหมือนเว็บไซต์นั่นแหละทุกคนนะคะก็คือเน้นงานเขียนเนาะคนที่ชอบงานเขียนนะคะก็สามารถที่จะเป็นบล็อกเกอร์ได้สร้างรายได้จากการขายพื้นที่โฆษณาหรือว่าเสนอสินค้าบริการของตัวเองได้เหมือนกันนะคะ3คือการเป็นนักเขียนนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่โฟถนัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะใน episode นะคะต่อไปเนาะว่ารายได้จากการเขียนที่ลงลึกลงไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้จะพูดถึงนะคะในวิธีที่3คือการเป็นนักเขียนเนี่ยงานเขียนนะคะมันแตกออกแบบได้เยอะมากที่เราจะหาความรู้เนาะ การเป็นนักเขียนก็คือเขียนแนวมันจะมีหลายแนวนะมีแนว how to นะคะหรือว่าแนวเขียนนิยายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแตกออกแขนงออกไปเยอะมากเลยแต่รายได้จากการทำงานเขียนจะมีรายได้ทางไหนบ้างงานเขียนเนี่ยนอกจากจะเขียนเป็นหนังสือพิมพ์หนังสือออกมาเป็นรูปเล่มนะคะซึ่งเราสามารถที่จะทำเองได้นะคะขายเองได้ผ่านเฟซ ผ่าน Facebook นะคะหรือว่าช่องแพลตฟอร์มต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยนะงานเขียนเนี่ยคือสามารถขายได้แบบทั้งขายหนังสือเป็นรูปเล่มขายอีบุ๊กนะขายเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะที่สามารถเอาไปลงเว็บต่างๆได้นะคะแล้วก็งานเขียนเนี่ยก็คือเขียนบทความมันมี บล็อกมี เว็บไซต์ต่างๆที่ให้เราสามารถที่จะไปลงงานเขียนของเราได้แล้วก็ได้รายได้จากการอ่านนะคะมีคนเข้ามาอ่านนะคะงานของเราเยอะเราก็จะได้ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะมาก จากการสร้างรายได้จากการเป็นนักเขียนนะคะ รายได้ วิธีหารายได้ออนไลน์ วิธีที่4คือการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอขายค่ะ ใครที่ชอบงานถ่ายภาพนะคะคือเราชอบธรรมชาติไปท่องเที่ยวแล้วถ่ายภาพสวยๆมาสามารถเอาภาพถ่ายเนี่ยไปลงขายได้ตามเว็บต่างๆเลยนะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะหรือเราจะขายเองผ่านหน้าเฟซของเราก็ได้นะเป็นแฟนเพจหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆหรือเราจะสร้างเว็บไซต์ของเราขึ้นมาอันนี้ก็สามารถที่จะหารายได้จากการทำงานเขียน จากการถ่ายภาพขายนะคะ5ก็คือการทำ Affiliate Marketing นะคะ Affiliate Marketing เนี่ยก็คือต้องบอกว่าคือตัวโฟเองก็ไม่ได้มีความรู้ที่ลงลึกลงไปเนาะแต่ว่าที่รู้ๆก็คือมันเป็นการที่ว่าถ้าเราเป็น Influencer นะคะเราเป็นนักทำคอนเทนต์เนี่ยเราทำคอนเทนต์แล้วเราสามารถที่จะ แนะนำสินค้านะคะแนะนำสินค้าของผู้อื่นหรือเอาสินค้าของคนอื่นมาขายได้นะคะในช่องของเราเนาะอันนี้เรียกว่าการทำ Affiliate Marketing นะคะ6เลยก็คือการทำ Audio Book หรือว่าเป็นนักจัดพอดแคสต์ค่ะ นักจัดพอดแคสต์จัดรายการนะคะทำคอนเทนต์โดยที่ว่าถ้าเราไม่ชอบทำคลิปวิดีโอไม่ชอบออกสื่อการจัดพอดแคสต์ก็คือมีแต่เสียงขายเสียงอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็ เป็นวิธีหนึ่งนะคะในการทำเงินออนไลน์ได้เป็นอย่างดีเลยอย่างการหรือว่าจะทำเป็น audio book นะคะ audio book คือเราอ่านหนังสือเสียงขายนะคะตรงนี้คือเราเน้นขายเสียงทำงาน แบบสบายๆนะคะตื่นขึ้นมาทำงานบนชุดนอนทำงานบนเตียงทำงานที่ไหนก็ได้ไม่ต้องออกสื่อไม่ต้องเอาหน้าเราไปออกสื่อนะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ7เลยคือการเป็นที่ปรึกษาค่ะหรือว่าเป็นติวเตอร์ออนไลน์เนาะก็เรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็นโค้ชเป็นครูนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นงานที่โฟทำอยู่นะคะเป็นวิธีที่โฟทำอยู่แล้วก็เป็นวิธีที่โฟถนัดแล้วรายได้การหาเงินจากการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันก็คือว่า ความรู้ของเราอะค่ะเราเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะเราสามารถที่จะรับงานเป็นติวเตอร์ทำหลักสูตรออนไลน์ปรึกษาตัวต่อตัวเป็นวิทยากรไปสัมมนาขายคอร์สออนไลน์ product ต่างๆสามารถ create ออกมาได้แบบไม่รู้จบเลยนะคะ